มีแต่เมา คนเราจนว่าลึงหู ผู้สาวบ่มัก เขาสั่งสั่งคอยกะหู ชีวิตเป็นอยู่ ละบ้านเมาสาวเมาเย็น บ้านใดมีงาน เขามีการกินเหล้าคอยก็ไปนั่งเฝ้า เมามัวให้คนเห็น น้ำบ่เคยอาบไผมาใกล้ก็ถูกกินเหม็น ประเภทเศร้าบ่คือบ่เส้นพาเรายังเห็นของกินของมวน เมาได้เมาดีเยอะขอเอาดีกรีเป็นหลัก คำที่คอยมัก คือคนเอิ้นมักขี้เหล้า ลูกเมียบ่มีก็ย้อนจังสี่ไผสีมาเอา เมาเป็นหมูมาเกียกที่เท่าว่า เมาอยู่ใต้ตลาด ผู้ยิ่งเมือดบานมีเมียเฮาเว้าน้ำพุเดียว สาวบ่แลเลียว กะสร้างกะสร้างกะสร้าง ชีวิตเกิดมาอยู่ตามภาษาของคนทางทางขอจูบปากแก้วบางบาง บ่สมแก้มนางดอกเด้อขี้เมา
เอ้ย จะสิให้เห็นหยังดอก จูบตะแก้วได้แต่เพี้ยน จูบปากเพี้ยนได้เพี้ยน
คนเขามวนเขาชื่นเจ้าของสิว่าห้องมาให้
เออ เมาไปเลย
เมาได้เมาดีขอเอาดีกรีเป็นหลัก คำที่คอยมัก คือคนเอิ้นมักขี้เหล้า ลูกเมียบ่มีละก็ย้อนจังสี่ไปสิมาเอาเมาเป็นหมูมาเกียกกี่เท่า เมาอยู่ใต้ตลาด ผู้ยิ่งเมือดบานมีแม่เฮาเว้าน้ำพุเดียว สาวบ่แลเลียว กะสร้างกะสร้างกะสร้าง ชีวิตเกิดมาละอยู่ตามภาษาของก้นทางทาง พอจูบปากแก้ววางวางบ่สมแก้มนาง ดอกเด้อ ขี้เมา
เมาไปเลยเพี้ยน เพี้ยนเอ้ยเดือดหำกูหามเลย
จะมาคนมาเศร้าเบียเราแล้วเนาะ กินน้ำอะไรมาหมดน้ำอะไร
ตายซะ
แค
เฮ้ย่
น
บักหาหมอแค้นมึงเสียเป่าบ่เป่า มั่วจะไปหาสีหางเคียงมันปอบ
คิดฮอดเมียเสียหลักแล้ว โอ้ คิดฮอดเมียเสียหลักแนวแนวจะของนี่มันโง่ อาการปวดจนปอมโส สงสารโตกระพองนั่นกินเขาก็บ่ลง ป่วยปั่นได้ก็ต้องกง เล่าข่าวซื้อสลาย ลูกผู้ชายคือกำพ้นได้มากคนมาเปลี่ยนแล้ว อย่างต่อก็
แนวหักเขา
แนวมาเข้าเลยเก็บซ้ำเขานี้ไป บ่ได้สั่งซ้ำน้ำตามาขีลาย สร้างไหล ย่อยดอกยาวโยม เฮ้ เฮ้ นา
ไอ้ลูกพี่กูลงได้เสย
โอ้ย บ้านพ่อสติภาพฟอนใส่ให้นั่น
โอ้ฟอนมันไห้มวนกูฟอนใส่กันตัว
ไก่ไก่ไก่บอกไก่ไก่เอ้ย
ง่วย
บอก
โอ้กูบอกจักเทียแล้วหัวหน้างามให้นะอย่าเบะอย่าเบะอย่าเบะ
ว่า
เออบอกไป
กูเบลแล้วมันเป็นหยัง
แต่บ่เบะก็บ่เป็นตาเบิ่งอยู่
เออบอกไป
โอ้
โอ้ยเอาละ
มันเป็นแต่เบิ่งแม่มึงเตะ มังนางมังหันกูยางมานี่นี่
เอ้ย
พานลานคา ลานไม่เยนิด นั่นลานฝ่าเหลี่ยมนี่
อืม
สุยเขามาข่างหนองอะวะ เรายังย่องกูอยู่เลย
ย่องไว้ยังไงลูกพี่
ปาดหัวหน้านก
ยัง
ขนาดเจ้าแต่งเป็นขี่ไล่ๆเจ้ายังมีออร่าอยู่เนาะ
ปุย โอล่าโอ้ยสั่งบะเบิงเนี่ยเนาะหนาคือหมาหยำปลากระป๋อง
ไอ้ เขต
จะให้เป็นทำนองอยู่
โอ้ยให้เหี่ยว
โอ้ย
เขต
ยังลูกพี่
สาวงามตาทิมอ้ายนี้อีลีบ่ลา
โอ้ย
บอกความจริงเขต
ยังคือปล่อยให้อายอยู่ในสภาพ
โอ้ย
เขาบอกซื่อๆแล้วว่าไปตามฟัง
เบิ้งตัวละลูกพี่เอ้ย สังขารก็ไม่ได้จักป่วยจักตำตายังสิมาถามหาเมียอยู่ดิ นี่เสียกำพล
ความไหน
เสียน่ะก็รู้อยู่แก่ใจเสียดิ โอ้ โอ้สุขค่อยๆนั่นก็เสียลมเนาะ ตอนนี้คุณงามตากับป่วย ย้อนติดโรคน้ำเจ้านั่นละ เอาสูบปล่อยแล้วเห็นยัง้
โอ ย
เครียด
มันลิ้นลงแม่มึงวะ ว่าหยังเป็นหยังคือพ่อหิ้วใจลูกพี่นะดูเดี๋ยว
โอ้ย หิวใจ
ลูกพี่ครับ หูบ่ว่าคุณงามตาเนี่ยเขาไม่ได้มักลูกพี่ดอก
แม่แล้ว
เขาแค่อยากได้เงินน้ำลูกพี่ซื้อๆเบิ่งสารภาพเล่าดูเนี่ยนะ
มันนี่เท่านั้น
สาลูก
สารลูก
เอารูปกับภาพกันด้วยกันเนาะบักข้ามึง
เว้ยบักฮา
เขียนคนละอย่าง
เบิ่งสารรูปเจ้าของนะครับลูกพี่
ลูกมึงเป็นเป็นท่อง
เออ
จอยกีกซีกแลเอ็นเอ็นเบิ่งกับบ่ได้ครับ
เออ เลนอินพ่อ
ให้อีกแล้ว
โอ้ยบอกยังกับบอลมันบ่ยองกูก็จังฉากแรกๆแน่นอน
สภาพเสียย่อง
อย่ามาหยอง
ถ้าคอยออกมาฉากแรกๆมันคือย่องคอยดีอยู่แม่
ไม่
ใหญ่ เออยี่หลา ย่องคอยยัดตั้งแต่คอยบ่ขีดแตกขีดแตน คอยออกมาฉากแรกผมว่าคือบอกอย่างเงี้ย โอ้ยบ่ซัพพอร์ตเขารู้สึกลูกพี่เลยต่อ
บุยซัพพอร์ต
โอ
ยังอีก้เหรอ
ยเสียงพูดเองมาเป็นตะหีแหลมเนี่ย
บ่แหลมแต่
จากบัว
หน้ากะแหลมอืม
เจอพอดีเลย สวัสดีค่ะเสีย
ไหว้พระอีห่า
เพิ่งทราบข่าวก็รีบมาเลยว่าเสียนะป่วยเป็นไงบ้างคะเสีย ไหวปะคะ
ระดับเสียมันไหวอยู่แล้วแต่เสียงมึงสิไหวหัวปีไม่ว่าอีหา ไอ้เสียงหลายปัดจะของเป็นสาวสังหน่อย ระเบ้ออายุอีปอบห้าสิบแปดปีแล้ว
ว้าย เสีย เพิ่งจะสามสิบต้นๆเองนะคะ
โอ้ย
เร็วบอกกับเสียปลอบใจเสียเข้าไป
เอาละเอาละละไม่ เสี่ยกำพล
วางไหนเสีย
เออเออ
อะ
อย่าดึงคนขี่ตะแลนหนู
วางเอา
เป็นยังคือมาถังเปียกเขามาก่อน
เสี่ยกำพล อาการเป็นอย่างไรแน่ล่ะกินข้าวกินน้ำเนี่ยเด้อในเมื่อคุณนายงามตาบ่อยู่แล้วกันยังมีกฐินลูกสาวสุดสวยสุดที่รักของเราอย่าทำคนเดเสีย
แม่ล่ะค่ะเสีย เสียต้องกินแนวบำรุงร่างกายกะทินออกมาฝาก ถ้าเสียหายดีแล้วกะทินสิขอกลับมาอยู่น้ำแบบเป็นทางการแทนอีงามตา และทุกอย่างก็สิกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะเสียเนาะ
หุบปาก อีพักเกษตร
โอ๊ยกะทิน
กฐินแมงบ่พี่น้องบัวขาวคือเอิ้นปลาเกษตรเหมือนบาท
ไว้
แม่ว่าแม่ ปลาเกษตรวะ มึงเอาอย่างมาฝากกู
เอาแนวบำรุงร่างกายกันเสีย
มึงเอามาทางไหนเอากลับไปตั้งต้น และรับเสียกับพบว่าต้องการแบบนี้ มึงจะมาหวังจะปอกลอกมรดกเสียกับมน ถึงกูตายไปกูจะมอบมรดกให้เมียกูแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นคือสาวงามตา
ค่ะ
สาวงามตา มาอายเออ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 
เออเออลูกพี่ลูกพี่เว้าซื่อๆก็ได้บ่ต้องฮอนเสียง
ยังสิคุ้มล่ำอยู่
สิฮอนเสียงหายะ
สาวงามตามาอาย ถึงขี้ไล่กะหักนะ
เอาเอา
น้ำกับบ่อาบ
อายนี่บอกเก่งกับเหลี่ยมนางมาหาอาย
โอ
เออ้
ย
แต่งไป
นี่ละเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
อ้างตายแต่เจ้าของเป็นผู้กำกับ
นี่ละเขาเอิ้นว่ากรรมความรวยและอิทธิพลมันไม่ได้แน่นอนคือความตายเด้อลูกพี่
เกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นคนอย่าสิหาสัมสอนทางเพศ
แม่น
มันสิติดโรคแล้วก็เอาไปติดคนที่เจ้านอนน้ำ คุณงามตาต้องมาป่วยติดโรคก็ย้อนลูกพี่นี่แหละครับ
เอาคือจะกูไปเรียนหน่อยปวดสองเลยมานะ
พระเพิ่นว่าจังสีตัวสู
กูมา
ว่าจังใดว่ามาดู
กัมมุนา วัตตติโลโก
สาวบางโพมันโกจริงๆ จริงใจสนิทคิดไปในสิ่งคิดไปในสิ่งเล่า
เฮ้ยโอ้ย
เอาเศร้าเศร้า ฟังกูก่อนแน่โอ้ย
บอกบอกไปดูบอกไปดู
กัมมุนาวัตติโลโก
อืม
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
สัตว์แมงติ ถ้ารับเสียกับผมบนบอกปล่อยให้เจ้าของลมเจ้าของตาย
เออบอกไป
กูก็เสียกับพ้นและรับเมืองบัวขาวแล้วเว้ย
แม่แล้ว เออ
ผู้ใดที่ปล่อยให้เจ้าของโซปานนี้
แม่นแหละ
กสิพิตสมหนาเวทีที่นอนหลับอยู่นี่ต่อ
เอาป้ามาแล้วนะ
โอ้ย มานอนคักนอนแหน่แท้ บานมาพี่หมอลำมาเสียดมางั้นแต่ มือแรกยังมาเห็ดจักสีนะ
ยัง
ข้าได้อย่างมือแรก
ปฐมปฐม
หมอลำมาสินมาเทิงถม
ปฐมมาแล้วเสียง
ปฐมบันเทิงศิลป์
ปฐมบันเทิงศิลป์
มันก็บอกปีนแม่มันเสือหลับ
โอ้ยว่าปีนพ่อ
มาล่ำมาถมมาเรื่องศิลดาบสอมันเตยดีกระดอกกระเดีย
แม่นี่
อย่ามาหาลงหมาน้อยแบบนี้
แม่น
ว่าเจ้าคนสิสอบขึ้นตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมา
โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ยบอกเจ้าของตื่นนั่นเปียงปอบทางใส่คนเลย
สภาพก็เป็นตะตื้นนั่น
ตื่นขึ้นมามวนทำกันแน่ว่าเอีย
เย่จังไหนมิตรแม่ตัวนั้นน่ะ
ว่าไปว่าตื่นมาอย่างก็ปวดเหี่ยว
โอ้
ก็
ย
เขาละเสียนสร้างน้อย
นี่นะ
ก็ปวดเหี่ยวอีหลีโอ้ถ้าเดี๋ยวถ้าปวดเหี่ยวถ้าปวดฉี่อีหลี
โอ้ย โอ้ย
โอ้ปวดฉี่เออ
ต้องขี่ทั้งหากเนาะ
แกเป็นตัวถีบเลย
ปวดฉี่อีหลีเนี่ย
โอ้ยบอกเสือบ่ใส่เด้อจริงเลยหามือ
โอ้กูเริ่มเสบอก ก็ได้เห็นดากดำหลวงพ่อสกอนเนาะ
ปอบมึงไอ้เปียกบอกเสือบ่ใส่เด้อ
เอามา เอายังเก่าไม่ใหญ่
จกยัง
มุเคย อยากถามพี่น้องหนาเวทีบัวขาวเลย
เออถามไปเลย
ว่าเมียหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำไอ้บัวกินเต้ โซโลโซไตแล้วมารับยังก็รอกันเดียแท้
จริงๆด้วย
โอ้ยมันไม่ได้มวนขนาดนั้น เตือนขึ้นมา
เออบอกมันไป
โอ้ยตายแล้วหนา อาจารย์เล่นดนตรีตอนนี้กันเสียงไงบัวจากบาทนะ
ว้าย
ว่าแมน
ว้าย
สั้นแท้
อาจารย์ต้าเมียหลายเลยดีๆนะเพียง
เออเต้ยก็ดีเต้ยอะไรพี่ ให้บ่ได้เงิน
ป้าน
มา โอ้ยผู้คอยก็หวังสิ่งเดียวล้าบ่หวังอย่างนอกจากหวังเงินน่ะ
ห้าสิบ เจ็ดสิบ
ป้า
ขอคืออะไรอ่ะ
เพิ่งเอาเต้นล่ะ
เก้าสิบ
สาธุเด้อบุญจุหีบารมีจุแตดเจ้าได้แย่เด้อ
ตื่น ทำไมตื่นงามตาไม่ตายนะพี่ งามตาอะไรตาย
เออ
สาวงามตาสิมาหาบ่มาหากะสร้างทออาย ว่ากูไปตามหาเธอที่ที่รัก
โอ้ยมาเบิ่งยาก
เธอจะไปอยู่ไหน ไปอยู่ในเคลียร์ของแม่มึงเหรอเนาะ
โอ้ยมาเบิ่งยากแต่เนาะ แม่คะดูอาการเสียกับพ้นล่ะนะแย่ลงทุกวัน